นักร้องสาวปล่อยโฮ เจอคนด่า หลังถูกโยงลูกทุ่งสาวโลกสองใบ อยู่ๆก็งานเข้าอย่างแรงสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทย หลังถูกโยงว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวโลกสองใบ ที่กำลังเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกตามสืบอยู่ในตอนนี้ ล่าสุดสาวจ๊ะปล่อยโฮเปิดใจทางน้ำตาว่าข่าวลูกทุ่งสองใบมีคนทายเป็นจ๊ะ มันไม่ใช่เราเป็นมนุษย์เรามีความรู้สึก จ๊ะมีความเครียดหลายอย่างด้วยทำงานเยอะพ่อไม่สบาย ขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณคนที่เชื่อใจจ๊ะ ในคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่จ๊ะ เรื่องนี้ไม่ใช่จ๊ะ แต่มีคนมาด่าจ๊ะเต็มเลย มีคนทักมาถามว่าพี่หรือเปล่ามีโลกสองใบ เราก็ดูคอมเมนต์จ๊ะก็เลยนอย แต่จ๊ะก็ยืนยันว่าไม่ใช่จ๊ะนะคะ มีคนบอกว่าตอนนี้ใน ติ๊กต็อก เขาเฉลยแล้วว่าเป็นใคร มีรูปออกมาแล้ว แต่ก็จะเฉลยว่าไม่ใช่ มีคนด่าไปเต็มเลย คนที่โดนด่าคือจ๊ะไปแล้ว เป็นใครจ๊ะไม่รู้จริงๆ ทำแต่งานไม่รู้เรื่องใคร จ๊ะยังบ่นน้อยใจอีกว่า ถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นด้านลบ ขึ้นว่าลูกทุ่งสาว คนจะเดาว่าเป็นจ๊ะก่อนเลย ทั้งๆที่จ๊ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ